บทที่ 927 เฉินผิงซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งกำลังเดินช้าๆไปยังดินแดนห่างไกลจากศูนย์กลางของเกาะพร้อมกับคนของเขา และในไม่ช้าร่างหลายร่างก็ขวางเส้นทางของพวกเขา เฉินผิงมองดูและพบว่าเป็นอิจิโร่วาตานาเบะที่นำคนมาขวางทาง สิ่งนี้ทำให้เฉินผิงแปลกใจอิจิโร่วาตานาเบะไม่ควรไปที่ใจกลางเกาะเพื่อค้นหาไข่มุกคริสตัลก่อนแล้วไม่ใช่หรือ เขาจะหยุดตัวเองที่นี่ได้อย่างไร วาตานาเบะคุณอยากทำอะไรล่ะ เมื่อเห็นวาตานาเบะขวางทางเขาไว้ข้างหน้าแอนดรูจึงกระโดดไปข้างหน้าและถาม แกยังไม่รู้อีกหรือว่าฉันจะทำอะไร ใบหน้าของวาตานาเบะเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยเจตนาฆ่าในดวงตาของเขา เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้ซ่อนเจตนาฆ่าของเขา เฉินผิงก็ขมวดคิ้ว ถ้าคุณไม่ไปหาไข่มุกคริสตัลคุณมาที่นี่เพื่อหยุดพวกเรางั้นหรือ มองหาไข่มุกคริสตัลเวนนั่นหรือ มองหาทำไม ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมดก่อน แม้ว่าแกจะชนะฉันในสังเวียนได้แต่อย่าคิดว่าฉันจะยอมจำนนต่อแก วาตานาเบะหรี่ตาลงและรัศมีแห่งการฆาตกรรมในร่างกายของเขาก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นเจตนาฆ่าของอีกฝ่ายออร่าของเฉินผิงก็เริ่มเพิ่มขึ้นเช่นกัน ทุกคนในศูนย์พิทักษ์ธรรมแสดงอาวุธของพวกเขาทีละคน ทันทีที่แอนดรูโบกมือคนของเขาก็แสดงอาวุธด้วย วาตานาเบะแกพ่ายแพ้แล้วแค่คนกลุ่มเดียวไฉนเลยจะสู้พวกเรา ตอนนี้เราทั้งสองทีมรวมกันแล้ว แกคิดว่าจะฆ่าพวกเราได้ไหม แอนดรูยิ้มเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกมันก็แค่กลุ่มคนบ้าบิ่นถ้าฉันต้องการฆ่าแกฉันก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรทั้งนั้น ฉันแค่ต้องการให้แกฆ่ากันเอง หลังจากที่วาตานาเบะพูดจบชายสวมหน้ากากทั้งสามที่อยู่ข้างหลังเขา จู่ๆก็พึมพำพร้อมๆกันและร่ายพลังเวท เมื่อคาถาจากปากของคนทั้งสามเร็วขึ้นเรื่อยๆทันใดนั้นชั้นหมอกสีชมพูก็เริ่มปกคลุมเกาะ เมื่อมองดูหมอกบนท้องฟ้าเฉินผิงก็แอบกรีดร้องบางสิ่งที่ไม่ดีและรีบตะโกน ทุกคนกลั้นหายใจไว้ ขณะที่เฉินผิงพูดจบคนของแอนดรูก็เริ่มกรีดร้องทีละคน จากนั้นก็ล้มลงกับพื้นและเริ่มกลิ้งตัวด้วยความเจ็บปวด เมื่อแอนดรูเห็นว่าจู่ๆคนที่เขาพามาก็กลายเป็นแบบนี้เขาก็สับสนทันที คุณเฉินเกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น แอนดรูถามด้วยความประหลาดใจ แอนดรูคุณโอเคไหม เฉินผิงถามแอนดรูเมื่อเขาเห็นว่าทุกคนที่แอนดรูนำมาต่างก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แอนดรูส่ายหัวแต่ทันใดนั้นดวงตาของแอนดรูก็เปล่งประกายสีแดงเข้มจากนั้นเขาก็ต่อยเฉินผิงทันที การโจมตีอย่างกระทันหันของแอนดรูเข้าโจมตีเฉินผิงตรงหน้าอกและร่างกายของเฉินผิงก็ถูกกระแทกออกไปทันที บินไปมากกว่า10 เมตรก่อนที่จะชนต้นไม้และหยุดลง คุณเฉิน อาจารย์เฉิน สวีซือเหมาและผู้คนจากศูนย์พิทักษ์ธรรมรีบเข้ามาช่วย เฉินผิงลุกขึ้น เฉินผิงขมวดคิ้วลึกขึ้นเมื่อเขามองไปที่แอนดรูที่จู่ๆก็โจมตีเขา ในขณะนี้แอนดรูคว้าหัวตัวเองแล้วกระแทกต้นไม้อย่างสิ้นหวัง แอนดรูตะโกน เฉินคุณฆ่าฉันเร็วๆฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ เหลือเพียงเหตุผลเพียงเล็กน้อยแอนดรูจึงพยายามควบคุมร่างกายของเขา วาตานาเบะมองภาพตรงหน้าแล้วหัวเราะอย่างมีความสุข ฮ่าฮ่ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีใครสามารถรักษาพิษของดอกฮิกันบานาได้ยกเว้นฉัน แกควรเชื่อฟังคำสั่งฉันอย่างตรงไปตรงมา ฉันจะบ้าแล้ว แอนดรูมองไปที่วาตานาเบะที่กำลังหัวเราะดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ แล้วก็ต่อยวาตานาเบะ เท้าของวาตานาเบะขยับและเขาก็หลบเลี่ยงไปอย่างสงบ ชายสวมหน้ากากทั้งสามคนเร่งร่ายพลังเวทให้เร็วขึ้น แอนดรูแข็งแกร่งเกินไปดังนั้นจึงต้องใช้เวลาในการควบคุมแอนดรูอย่างสมบูรณ์ บทที่ 928 ตื่นได้แล้วอะแอนดรูคำรามด้วยความโกรธเขาอยากโจมตีวาตานาเบะอีกครั้งแต่ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในหัวทำให้เขาล้มลงกับพื้นทันที เมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของแอนดรู มุมปากของวาตานาเบะก็ยกขึ้นเล็กน้อย ทาสของฉันฉันสั่งให้แกฆ่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นทันที เสียงของวาตานาเบะดูเหมือนจะมาจากนรกทั้ง9แห่ง มันทำให้เขาคลั่งไคล้เงียบไปทันทีจากนั้นลุกขึ้นยืนด้วยดวงตาสีแดงเข้ม จ้องมองไปที่เฉินผิง แอนดรู เมื่อเห็นแอนดรูเช่นนั้นเฉินผิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วรีบถอยกลับไป2-3 ก้าว ลงนรก แอนดรูต่อยเฉินผิงอย่างกระทันหันด้วยพลังอันยิ่งใหญ่โดยไม่มีแม้ความเมตตา แอนดรูตื่นได้แล้ว เฉินผิงเรียกแอนดรูและหลบอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้ต่อสู้กับแอนดรูในการเผชิญหน้าแบบนี้ เพราะนั่นจะทำให้แผนการของวาตานาเบะประสบความสำเร็จเท่านั้น แอนดรูไม่ฟังเฉินผิงเลยเขาเหมือนสัตว์ร้ายที่เข้าโจมตีเฉินผิงอยู่ตลอดเวลา วาตานาเบะมองภาพตรงหน้าเขาด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ อย่าหยุดฆ่ามันฆ่ามันซะ วาตานาเบะยังคงควบคุมแอนดรูต่อไป แอนดรูต่อยเฉินผิงทีละหมัดอย่างรวดเร็วราวกับดาวตก และในแต่ละหมัดก็เกิดการระเบิดทะลุอากาศ เฉินผิงทำได้เพียงหลบด้วยความลำบากใจ หากเขาไม่ระวังเขาจะถูกหมัดของแอนดรูน็อกทันที ฮ่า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 เมื่อเห็นความลำบากใจของเฉินผิง วาตานาเบะก็มีความสุขไม่น้อย ในขณะนี้วาตานาเบะเป็นเหมือนผู้ชมในโรงละคร กำลังดูการต่อสู้ของแอนดรูและเฉินผิงอย่างเงียบๆ ปัง ทันใดนั้นแอนดรูก็ต่อยเฉินผิงที่หน้าอก ร่างของเฉินผิงก็บินออกไปทันที กระแทกต้นไม้หักไปหลายต้นแล้วล้มลงกับพื้นอย่างแรง คุณเฉิน อาจารย์เฉิน สวีซือเหมาและคนอื่นๆอยากจะรีบไปช่วยเฉินผิงแต่เฉินผิงตะโกนว่าห้ามใครขยับ สวีซือเหมาและคนอื่นๆทำได้เพียงหยุดและมองดูเฉินผิงด้วยความสับสน และไม่เข้าใจว่าทำไมเฉินผิงถึงไม่ยอมให้พวกเขาช่วย หลังจากที่แอนดรูต่อยเฉินผิงร่างของเขาก็กระโดดขึ้นและต้องการเหยียบลงบนร่างของเฉินผิงจากกลางอากาศทันที เฉินผิงกลิ้งตัวออกไปที่จุดนั้นและหลบการโจมตีทั้งหมด น่องของแอนดรูจมลงกับพื้นทันใด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการโจมตีนี้ทรงพลังแค่ไหน เมื่อเห็นเฉินผิงหลบแอนดรูก็ดึงน่องออกมาแล้วโบกหมัดเหล็กอีกครั้ง ครั้งนี้เฉินผิงไม่ได้ซ่อนตัวแต่เอื้อมมือออกไปคว้าหมัดของแอนดรูโดยตรง พลังจิตที่ระเบิดออกมาทะลุแขนของแอนดรูทันทีและตรงไปที่หัวของเขา แอนดรูรู้สึกว่าศีรษะของเขาปลอดโปร่งอยู่พักหนึ่ง จากนั้นสีแดงในดวงตาของเขาก็หายไป และเขาก็มองที่เฉินผิงด้วยความประหลาดใจ คุณเฉินฉัน แอนดรูจำไม่ได้ว่าเขาเพิ่งทำอะไรไป อย่าเพิ่งพูด เฉินผิงขยิบตาให้แอนดรูจากนั้นทำท่าเซและถอยออกไป เห็นเพียงเฉินผิงคว้าหมัดของเขาและแอนดรูไม่เข้าใจว่าเฉินผิงกำลังทำอะไรอยู่ เขาทำได้เพียงติดตามเฉินผิงและเดินหน้าต่อไป แกล้งโจมตีฉันอย่าหยุด เฉินผิงกระซิบข้างหูแอนดรู แอนดรูพยักหน้าเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเฉินผิงกำลังทำอะไรอยู่ แต่เนื่องจากเฉินผิงพูดไปแล้วเขาก็จะทำอย่างนั้น แอนดรูโจมตีเฉินผิงทุกการเคลื่อนไหว ในขณะที่เฉินผิงเล่าสั้นๆให้แอนดรูฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อแอนดรูรู้ว่าเขาถูกวางยาพิษและจิตใจของเขาถูกวาตานาเบะควบคุม ดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เต็มไปด้วยความอับอายเช่นกัน เฉินผิงเตือนเขาทันทีที่เขามาถึงเกาะ แต่ในเวลานั้นแอนดรูไม่สนใจจนกระทั่งวาตานาเบะพูดออกมา บทที่ 929 รนหาที่ตาย เราควรทำอย่างไรต่อไป กับเราสองคนวาตานาเบะไม่คู่ควรเลย แอนดรูวางแผนจะผนึกกำลังกับเฉินผิงเพื่อสังหาร วาตานาเบะคงจะง่ายดายสำหรับพวกเขาทั้งสองที่จะเข้าร่วมกองกำลังกัน คนของคุณถูกวางยาพิษหมดแล้วดังนั้นวาตานาเบะจึงต้องมียาแก้พิษผมจะบอกคุณว่าต้องทำอย่างไร เฉินผิงบอกถึงวิธีการกับแอนดรู หลังจากได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของแอนดรูก็สว่างขึ้นและเขาก็เห็นด้วยกับวิธีการของเฉินผิงทันที แอนดรูฉันสั่งให้ฆ่ามัน แกกำลังทำอะไรอยู่ วาตานาเบะคำรามเมื่อเขาเห็นแอนดรูโจมตีเฉินผิงอย่างใกล้ชิดและล้มเหลวที่จะเอาชนะเฉินผิง แอนดรูในเมื่อคุณเสียสติไปแล้วก็อย่าหาว่าฉันหยาบคายนะ หลังจากที่วาตานาเบะตะโกนจบเฉินผิงก็ตะโกนทันที จากนั้นแสงสีทองก็ส่องไปที่หมัดของเขา และเขาก็ต่อยแอนดรูอย่างแรง ตูม ดูเหมือนว่าเฉินผิงจะกังวลมากแม้ว่าแอนดรูจะมาจากประเทศหมี เฉินผิงก็ยังจะฆ่าเขา ด้วยเสียงทุ้มต่ำร่างของแอนดรูที่ถูกเฉินผิงต่อยก็ลอยออกไปกองที่เท้าของวาตานาเบะโดยตรง เมื่อเห็นแอนดรูถูกหมัดกระแทกลอยมาไกลมาก วาตานาเบะก็พูดด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม ไอ้ขยะเอ้ย ลุกขึ้นมาเร็วๆกว่านี้ วาตานาเบะดึงแอนดรูขึ้นมาและสาปแช่ง แต่ทันทีที่แอนดรูลุกขึ้นยืนจู่ๆเขาก็เคลื่อนตัวไปทางวาตานาเบะและเอื้อมมือไปที่แขนของวาตานาเบะโดยตรงแล้วหยิบห่อแป้งสีขาวออกมาจากข้างใน วาตานาเบะสะดุ้งหลังจากที่เขาดึงสติกลับเพื่อตอบโต้ และกำลังจะโจมตีแอนดรูแต่ก็ถูกแอนดรูเตะสวนกลับทันที ตูม หากเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากชายชุดดำ3คน อิจิโร่วาตานาเบะคงนั่งลงก้นจ้ำเบ้าบนพื้นไปแล้ว คุณเฉินดูสิว่านี่เป็นยาแก้พิษหรือเปล่า แอนดรูหยิบถุงผงสีขาวแล้วเดินไปหาเฉินผิงแล้วถาม เฉินผิงหยิบขึ้นมาเล็กน้อยดมกลิ่นพยักหน้าแล้วพูดว่านำผงสีขาวนี้ให้คนของคุณเร็วๆสิ โอเค แอนดรูรีบหยิบยาแก้พิษและเริ่มโยนมันไปหาคนของเขาทันที วาตานาเบะมองภาพตรงหน้าเขาแล้วแทบบ้า เกิดอะไรขึ้น เห็นได้ชัดว่าแอนดรูถูกวางยาพิษโดยดอกฮิบิสคัสแล้วทำไมจู่ๆเขาถึงตื่นขึ้นมาได้ล่ะทำไมพิษถึงทำอะไรเขาไม่ได้เลย วาตานาเบะขมวดคิ้วด้วยความสับสน เฉินผิงมองดูวาตานาเบะด้วยการเยาะเย้ยและพูดอย่างใจเย็น ฉันเห็นแผนการนี้ของแกมานานแล้ว แม้ว่าจะมีพิษดอกไม้ในอากาศเพียงเล็กน้อย แต่ฉันก็ยังบอกได้ดังนั้นทันทีที่ฉันมาถึงเกาะฉันสั่งทุกคนกลั้นหายใจไว้แล้วฉันก็รักษาพิษของแอนดรูได้แล้ว เป็นไปไม่ได้ฉันคนเดียวที่มียาแก้พิษของดอกบานา แกจะรักษาได้อย่างไร ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อเลย วาตานาเบะคำราม เพิ่มพลังยาพิษเดี๋ยวนี้เพิ่มพลังยาพิษเร็วเข้า ให้ตายเถอะ ขณะที่อิจิโร่วาตานาเบะคำรามชายชุดดำ3คนก็เริ่มร่ายพลังเวทอย่างรวดเร็วและควันสีแดงของดอกฮิกันจำนวนมากก็เริ่มลอยออกมา เมื่อเห็นสิ่งนี้เฉินผิงก็ใช้มือของเขาเพื่อเปิดใช้งาน เปลวไฟสีฟ้าอ่อนสองลูกกระโดดขึ้นไปบนฝ่ามือของเขา และทันใดนั้นเขาก็โยนมันไปที่ดอกไม้พิษหลายลูก บูมบูมบูม เปลวไฟสีฟ้าอ่อนสองกลุ่มระเบิดโดยตรงหลังจากสัมผัสควัน ลูกไฟขนาดใหญ่ทำให้ดอกพิษกลายเป็นเถ้าถ่านทันที เมื่อเห็นดอกไม้ฮิกันถูกทำลายวาตานาเบะก็โกรธมากดอกไม้ฮิกันคือสิ่งล้ำค่าที่สุดของตระกูลวาตานาเบะของเขา เขาทำมันอย่างลับๆหากครอบครัวรู้เรื่องนี้เขาจะถูกลงโทษอย่างแน่นอน ตอนนี้ดอกฮิกันถูกทำลายแล้ววาตานาเบะไม่รู้ว่าจะอธิบายกับครอบครัวของเขาได้อย่างไร ฉันจะสู้กับแก อิจิโร่วาตานาเบะคำรามด้วยความโกรธและมาถึงหน้าเฉินผิงในพริบตา ปัง